มันมีนักเตะหลายคนที่ประสบความสำเร็จมากมายในอาชีพของตัวเองแต่มันจะมีสักกี่คนที่ประสบความสำเร็จในทุกที่ที่ตัวเองไปอยู่การปรับตัวนั้นเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องยากแต่เมื่อเจอกับสภาพแวดล้อมใหม่ๆเพื่อนร่วมทีมใหม่ๆบางคนย้ายทีมความเก่งมันก็หายไปเลยแต่ทว่าสิ่งที่ผมพูดไปมันใช้ไม่ได้กับนักเตะเหล่านี้ครับที่เป็นตัวเลือกของคลาส MC Multi-League Champion ที่กวาดความสำเร็จมามากมายและมีคุณตามล่าได้ในเกม FIFA Online 4วันนี้เริ่มจากคนนี้คนแรกคูตินโยเราอาจจะติดภาพคูตินโยตอนอยู่กับหงแดงที่ตัดสินใจย้ายทีมเพื่อความสำเร็จและก็เล่นไม่ออกกับบาร์เซโลนาทีมในฝันของตัวเองแต่คุณรู้หรือไม่ครับว่านับตั้งแต่ตอนนั้นคูตี้พ่อมดน้อยของแฟนๆก็ประสบความสำเร็จคว้าแชมป์แบบกระจุยกระจายไล่ตั้งแต่ตอนอยู่กับบาร์ซ่าจนถึงตอนที่ย้ายเล่นกับบาเยิร์นอ่ะเอาง่ายๆครับอย่างตอนอยู่กับบาเยิร์นเมื่อปีที่แล้วคูตินโยกวาดแชมป์มาครองมากมายกลายเป็นทริปเปิลแชมป์ครั้งที่2ในประวัติศาสตร์ของสโมสรกับการตบศัตรูที่ขวางทางไม่ว่าจะหน้าไหนยังรวมไปถึงการไล่ขยี้บาร์ซ่าต้นสกัดที่แท้จริงของตัวเองไป 8-2 ซึ่งตัวเขาก็ยิงได้ในแมตช์นั้นเช่นเดียวกับบาร์เซโลนานะครับแม้ว่าตอนที่เขาเป็นตัวสำรองตัวเองก็กวาดแชมป์ในสเปนมาครองได้อีกและตอนนี้ก็ได้กลับมาเป็นตัวหลักของทีมอีกครั้งซึ่งเราก็ต้องยอมรับแหละครับว่าด้วยทักษะรอบด้านของคูตินโญ่ที่มีทั้งความเร็วและเทคนิคและทีเด็ดจากลูกยิงไกลเขาเป็นกลางรุกของ FIFA Online 4ที่ต้องล่าเขามาสู่ทีมโดยเฉพาะกับคลาสใหม่ MC แบบนี้แหละครับคนที่2แล้วน้องสาวคาริมเบนเซม่านี่เป็นกองหน้ามหาเทพชาวฝรั่งเศสของเรอัลมาดริดที่เรียกได้ว่าตลอดอาชีพเต็มไปด้วยความสำเร็จไม่ว่าจะไปเล่นที่ไหนแม้ว่าในชีวิตนี้จะอยู่แค่2สโมสรนั่นคือลียงกับเรอัลมาดริดแต่ว่าต้องบอกเลยว่าแชมป์เพียบทุกปีและไอ้นี่แม่งแชมป์เพียบมาตั้งแต่เป็นเด็กเยาวชนแล้วด้วยนะครับเบนเซม่านั้นเป็นนักเตะชุดสุดท้ายของลียงชุดลงเป็นยิ่งซึ่งเขาเป็นดาวรุ่งมหัศจรรย์ของทีมในปีนั้นก่อนจะย้ายไปร่วมทัพเรอัลมาดริดซึ่งเวลาผ่านไปถึงตอนนี้ก็11 ปีเต็มแล้วเขายังยึดตำแหน่งตัวจริงของเรอัลมาดริดอย่างเหนียวแน่นกองหน้ามากมายที่ทีมซื้อเข้ามาต่างทำได้แค่เป็นตัวสำรองของเขาที่ยังเป็นหนึ่งในชาร์ตดาวยิง 5 อันดับแรกตลอดกาลของสโมสรเรอัลมาดริดจากสถิติการทำประตูที่ถล่มทลายจุดเด่นของเบนเซม่าไม่ใช่เรื่องของการทำประตูนะครับผมแต่ว่ามันยังมีเรื่องของการมีส่วนร่วมกับเกมที่เขาสามารถช่วยให้เพื่อนเล่นได้ง่ายและมักจะทำได้ดีในเกมใหญ่ๆโดยเฉพาะการลงต่ำหรือว่าทางออกมารับบอลไม่ใช่แค่รอยิงอย่างเดียวซึ่งแน่ใจได้แหละครับว่าเขาจะทำให้สมดุลของแนวรุกคุณดีขึ้นอย่างแน่นอนไม่เชื่อเปิดให้ได้สักตัวแล้วไปรัวกับคอมได้เลยคนที่3เนย์ม่าร์เทพแซมบ้าที่โด่งดังและมีฝีเท้าอันเอกอุเขาเป็นความหวังของวงการฟุตบอลบราซิลในปัจจุบันที่เดินทางมาพร้อมกับความสำเร็จตั้งแต่เป็นยังวัยรุ่นอยู่กับซานโตสก็พาทีมประสบความสำเร็จมากมายไล่ตั้งแต่แชมป์ในประเทศตามด้วยแชมป์ทวีปรายการโคปาลิเบร์ตาดอเรสก่อนเจ้าหนูคนนี้จะย้ายมาเล่นที่ทวีปยุโรปกับบาร์เซโลนาในเวลาต่อมาซึ่งที่นี้เองนะครับทำให้เนย์ม่าร์ได้รับฝีเท้าให้โหดสัตว์ยิ่งขึ้นณวันนั้นเจ้าหนูเนย์ม่าร์ประสานงานกับหลุยส์โซเรสและ Messi เป็น3ประสาน MSN แนวรุกที่อันตรายที่สุดในโลกกวาดแชมป์มาทุกรายการร่วมกับสโมสรบาร์ซ่ารวมไปถึงทริปเปิลแชมป์อันยิ่งใหญ่เมื่อปี 2015 จากนั้นนะครับผมชีพจรก็ลงเท้าอีกครั้งเนย์ม่าย้ายแบบไม่ธรรมดาหลังตัดสินใจซบอกปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยค่าตัวกว่า222 ล้านยูโรและเป็นสถิติโลกของค่าตัวนักเตะมาจนถึงทุกวันนี้และน่าจะคงอยู่ไปอีกนานแสนนานเพราะไม่มีใครกล้าจะไปรบสถิติของแกแน่กับปารีสแม้ว่าตอนนี้ยังไม่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกตามที่ใจต้องการนะครับแต่ว่าการเล่นที่ฝรั่งเศสนั้นทำให้เนย์ม่าดูเหนือชั้นกว่าเดิมนะครับเพราะพี่แกยิงประตูแอสซิสต์และเป็นกำลังหลักของปารีสชนิดที่ทีมจะขาดไม่ได้ไปแม้แต่นัดเดียวตอนนี้เนย์ม่าคว้าแชมป์ในประเทศฝรั่งเศสมาครองครบทุกรายการเป็นที่เรียบร้อยแบบกับตอนที่อยู่บราซิลและสเปนเรื่องฝีตีนคงไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าเนย์ม่าโดดเด่นเกินห้ามใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเร็วเทคนิคการเลี้ยงบอลยิงได้ดีทั้งตีนซ้ายตีนขวาซึ่งบอกเลยครับว่าหากคุณเจอเนย์ม่าหมายถึงในฟีฟ่าออนไลน์ 4 คุณได้ตัวโหดเข้าทีมนั่นแหละครับกอดมันไว้แน่นๆตีบวกแรงๆใช้เองก็โหดร้อนเงินอยากขายก็ได้กำไรโคตรงามคนที่ 4 คริสเตียโน Ronaldo CR7 เป็นนักเตะอันดับหนึ่งของยุคนี้กับสถิติการคว้าแชมป์และถล่มประตูอันน่าทึ่งล่าสุดก็ตะบันไป 750 ประตูตลอดอาชีพการค้าแข้งก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าอีกหนึ่งสิ่งที่ Ronaldo ได้รับการยอมรับมากๆก็คือว่าไม่ว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหนตัว Ronaldo ก็ประสบความสำเร็จตลอดนับตั้งแต่ย้ายออกจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาอยู่กับแมนยูเก็บเวลเก็บเล็กน้อยในช่วงเป็นดาวรุ่งซึ่งพอเครื่องติดนะครับมันก็ไม่มีอะไรในโลกนี้มาหยุด Ronaldo ได้อีกต่อไปเช่นเดียวกับโทรฟี่แชมป์ที่ไหลมาเทมาเต็มตู้เต็มบ้านแล้วมั้งนะเวลานี้พี่โดได้แชมป์กับแมนยูทุกรายการในอังกฤษพรีเมียร์ลีกก็ได้ 3 ปีซ้อนดาวซัลโวก็ได้บัลลงดอร์ก็มีแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ได้นะครับก่อนย้ายไปร่วมทัพเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวเป็นสถิติโลกในเวลาต่อมาปี 2009 ซึ่งกับสโมสรเรอัลมาดริดนี้เองนะครับที่ทำให้เขายกระดับเป็นปีศาจลูกหนังอันดับหนึ่งของโลกคนเหี้ยอะไรแม่งยิงมากกว่าจำนวนนัดที่ลงไปเล่นนี่เป็นสิ่งที่พบเห็นได้ไม่บ่อยในโลกฟุตบอลสิ่งที่ซานติอาโกเบร์นาบิวนะครับผมตัวของ CR7 คว้าแชมป์ในประเทศแต่ที่โหดสัตว์ยิ่งกว่าคือการหยิบแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเพิ่มอีก 4 สมัยและบัลลงดอร์อีก 4 สมัยล่าสุดกับยูเว่แม้ว่าเขาจะอายุมากแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเพราะว่าผลงานของเขายังยอดเยี่ยมเอกอุกว่าเหมือนเดิมเขายังยิงประตูเป็นระดับท็อปของยุโรปคว้าแชมป์เซเรียอากับยูเว่มาแล้ว 2 ปีตอนนี้เป้าหมายเดียวของพี่โดน่าจะเป็นการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นสโมสรที่ 3 ในอาชีพของตัวเองให้จงได้เรื่องความสามารถคงไม่ต้องไปพูดถึงครับ Ronaldo เป็นอะไรที่โคตรครบเครื่องสำหรับนักเตะในเกมรุกความเร็วแข็งแกร่งยิงคมเท้าซ้ายตีนขวาม่งได้หมด คนสุดท้ายสลาตันอิบราฮิโมวิชถ้าหากจะพูดถึงนักเตะที่ไปไหนก็ประสบความสำเร็จสลาตันเป็นชื่อที่อยู่ระดับท็อปของเรื่องนี้แน่เพราะไม่ว่าพี่ตันจะไปอยู่ทีมไหนนะครับก็ยืนหนึ่งในเรื่องนี้ทั้งหมดครั้งหนึ่งเขาเคยคว้าแชมป์ลีกของแต่ละประเทศ 8 ปีรวดไล่ตั้งแต่ตอนอยู่กับอาแจกตามด้วยยูเว่อินเตอร์มิลานบาร์เซโลนาเอซีมิลานตั้งแต่ปี 2004 ถึง 2011 แกคว้าแชมป์ลีกทุกปีมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่ยากมากจะหาใครมาทาบได้เพราะว่านอกจากจะต้องย้ายทีมบ่อยแล้วแม่งยังต้องย้ายไปทีมที่ได้แชมป์ทั้งหมดที่ไปด้วยเท่านั้นยังไม่พอนะครับพอย้ายไปร่วมที่ปารีสพี่ตันก็กลายเป็นตำนานของที่นั่นทันทีแม้ว่าจะไปตอนช่วงอายุเข้าหลัก3แล้วแต่แกก็ยังยิงเป็นบ้าเป็นหลังจนกลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสรปารีสคว้าแชมป์ลีกแม่งทุกปีกับปารีสบางปีก็กวาดทุกแชมป์ในประเทศอีกต่างหาก รวมๆแล้วพี่สลาตันไปอยู่ 4 ปีแม่งได้เป็น 10 แชมป์ในช่วงเวลาที่อยู่กับทีมปารีสแม้ว่ากับแมนยูจะไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแต่พี่แกก็ยังมีบอลถ้วยติดไม้ติดมือและตอนนี้กับเอซีมิลานตัวของสลาตันในวัย 39 ปีดันเล่นเก่งเกินคนอายุ 39 จนกลายเป็นคนอายุ 39 ที่โหดสัตว์ตั้งแต่เคยมีมาเขายิงประตูกระจุยกระจายช่วยให้มิลานเป็นยักษ์หลับซึ่งหลับมาอย่างยาวนานลุกมาเยี่ยวยังไม่เคยทำเลยแต่ทว่าตอนนี้เหมือนจะก้าวขึ้นมาลุ้นแชมป์ลีกเต็มตัวแล้วความท้าทายมหาอำนาจยูเวนตุสที่ครองแชมป์มา 9 ปีติดถ้าสลาตันทำได้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นปีที่ต้องจารึกเอาไว้ในหน้าพงศาวดารลูกหนังแน่ๆซึ่งพี่สลาตันเป็นเหมือนตัวชูโรงของคลาส MC นี่แหละครับถ้าหากว่านึกถึงที่นักเตะที่ประสบความสำเร็จทุกที่ที่ไปสลาตันก็เป็นเหมือนตัวแทนของหัวข้อนี้ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างสูงใหญ่เทคนิคดีเยี่ยมการยิงประตูที่เด็ดขาดมันจะทำให้เขานะครับกลายเป็นที่นิยมของคอฟีฟ่าอย่างไม่ต้องสงสัยเลยล่ะครับ